ชื่อจุนะคะ ทิศนาเดือนดาว อักษรศาสตร์ปี สองเจ็ด เอกวิชาศิลปะการละครค่ะ เลือกกำกับละครเรื่องแม่ค้าสงครามนะคะ แม่ค้าสงครามเป็นเรื่องที่เบรคหยิบยกมาจากสงคราม สามสิบ ปีนะคะ เป็นสงครามศาสนาที่เกิดขึ้นเมื่อศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยที่ใช้ background สงครามศาสนา สามสิบ ปีนั้นเนี่ยมาบอกเล่าเรื่องราวนะคะในในแบบ epic แต่เป็นเรื่องระหว่างแม่ค้าที่ลากเกวียนไปตามสงครามเนี่ยนะคะเรื่องระหว่างแม่ค้าร่อนเร่พเนจรกับทหารเลวต่างๆไม่ได้พูดถึงวีรบุรุษหรืออะไรต่างๆอย่างที่ทั่วๆไปเขาเขาทำกันทันทีที่ที่ภาคได้ติดต่อมานะคะบอกว่าอยากจะให้ทำ monologue สั้นๆสามนาทีต้องบอกว่าวูบแรกเนี่ยพี่พี่นึกถึงเรื่องนี้เลยที่นึกถึงเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้คือ production แรกที่พี่ก็ทำในฐานะเป็นนิสิตการละครนะคะเป็นเป็นแล้วในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นละครใหญ่มากคุณนพช่วงนั้นเนี่ย จะทำรสนพมาศแววหงส์นะคะจะทำละครใหญ่ๆหลายๆเรื่องติดๆกันเลยซึ่งเป็นโอกาสที่ที่ดีมากเลยที่ที่พี่ได้ได้เรียนจากตรงนั้นนะคะสิ่งที่พี่ประทับใจมากก็คือละครเรื่องนั้นเนี่ยเพลงนะคะที่ครูบรูซนะคะบรูซแกสตันเอาวงสดวงใหญ่มากเลยมาเล่นนะคะเพลงเพราะเหลือเกินเพราะฉะนั้นพอภาคพูดถึงเนี่ย พี่ก็นึกถึงว่า อะไรที่ที่มันสอดคล้องกับวาระห้าสิบปีก็คือพี่เองเนี่ย ถือว่าพี่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้อะไรจริงๆจากละครเรื่องนี้ที่ที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันในทุกวันนี้ด้วยซ้ำนะคะแล้วฉากนี้เป็นฉากเล็กๆแค่สามหน้ากระดาษที่แม่ห้าวหาญเตรียมยื่นคำร้องที่หน้าค่ายทหารแล้วก็เจอไอ้ทหารหนุ่มเลือดร้อนก็ถกเถียงปรัชญากันมากมายในสามหน้ากระดาษนั้น ที่พูดถึงการความโกรธว่าจะต้องโกรธให้มากพอที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่งั้นก็อย่าโกรธซะดีกว่า message นั้นเนี่ยข้อความที่ที่เบรชสื่อตรงนั้นเนี่ยมันกระตุกใจพี่มากเลยพอพูดถึงนักแสดงตอนนั้นแวบแรกเนี่ย เรานึกถึงเออเดี๋ยวหาใครสักคนที่ที่เป็นนักร้องหรือร้องเพลงเพราะทั้งฉากเนี่ยเพลงเนี่ยเอาพื้นที่ไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละอยู่ดีๆวันนึงเราก็นึกถึงพี่แอนทิพย์ธิดาสัทธาทิพย์เรียกว่าเป็นสุดยอดของคนอักษรที่อยู่ในวิชาชีพเขียนบทแต่สำหรับการแสดงเนี่ยมันน่าตื่นเต้นมากเลยที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆภาคก็เลยติดต่อไปปรากฏว่าพี่แอนสนใจ พี่ก็แบบดีใจมากนะนักเขียนมือทองแต่วันนี้จะมาพลิกมาเป็นแม่ห้าวหาญนะคะ ในในละครของเราเราก็เลยได้พี่แอนมาแสดงโดยที่ทั้งร้องทั้งเล่นนะคะแล้วก็มีความเข้าใจที่ชัดเจนนะคะพอเอาเข้าจริงๆพอมาซ้อมเนี่ยเพลงของครูบรูซเนี่ยต้องบอกว่ายากมากๆเราซ้อมกันหนักมากโดยที่ซ้อมในส่วนของเพลงเนี่ยเยอะมากพี่แอนทุ่มทุ่มหนักมากที่จะต้องจำบทจำเพลงแล้วก็ร้องเพลงให้ได้นะคะแม้จะแค่หนึ่งหน้ากระดาษก็เถอะในส่วนของเพลงเนี่ยนะคะมันมีความสำคัญมากเพราะเรื่องนี้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคือเพลงนะคะณตอนนั้นที่จะทำเนี่ยพี่ก็อ่ะโอเคเดี๋ยวเราคงไปเอาโน้ตที่ที่ภาคอาจจะเก็บไว้หรือว่ามีวิดีโอถ่ายทำไว้เนี่ยมาแล้วก็อาจจะแกะเพลงปรากฏว่าทั้ง โน้ตและวิดีโอเนี่ยไม่ไม่อยู่แล้วนะคะครูก็บอกว่าเราลอง ไปขอครูบรูซไหมเผื่อครูจะมีก็เลยทำให้ตอนนั้นประมาณเดือนสิงหามั้งคะเราก็เลยมีโอกาสได้ ได้โทรคุยกับครูบรูซนะคะครูตู่นะคะช่วยช่วยร้อง ในส่วนที่ครูตู่ก็จำได้แล้วก็ส่งไปให้ครูฟังครูบรูซฟังแล้วก็บอกว่าอ่าอ่าพอพอจะนึกออกแล้วแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะแต่งให้ใหม่ก็คือเอาของเดิมที่ลูกศิษย์จำได้มาแต่งใหม่แต่งออกมาเป็นเป็นเพลงของเวอร์เวอร์ชันนี้ซึ่งมีกลิ่นอายของเดิมอยู่แล้วก็มีใหม่ๆแล้วครูก็เรียบเรียงให้ใหม่หมดทุกครั้งที่โทรไปเนี่ยครูจะแบบสดชื่นอารมณ์ดีนะคะซึ่งในเวลานั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะครูเอ่อกำลังไม่สบายมากนะคะครูนี่คือคือสุดยอดแล้วเมตตาที่สุด สำหรับเพลงการยอมจำนนครั้งสำคัญที่ที่ครูได้ได้แต่งให้เรา